สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวชมผาเดียวดายด้วยกันนะคะ เวลาเดินลงและเดินขึ้นใช้เวลาไม่นานนะคะ ช่วงที่มี่ไป อากาศจะเย็นค่ะ เดินสบายไม่เหนื่อยนะคะ